งั้นค่อยกดอันล่างแค่นั้นแหละไม่ยาก เห็นไหม
โอ้ยเนี่ยเอ้ยสวัสดีครับสลอ
ยังไงรอรอรอ
เอ้ย
เดี๋ยวมึงกดตรงใบมึงกดตรงใบอ่ะมึงเออไม่ใช่ อันนี้คือเลือกด่านอันนี้คือเลือกด่าน
ไม่เรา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 รอคนเต็มไม่ใช่เหรอ เอ้ยเอ้ยเชี่ย
เดี๋ยวนะกูรอดกูตึง
เอ้ยกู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 เป็นกูเป็นอะไรวะไอ้สัส
แนะนำให้ปรับหน้าจอให้มันมองเห็นหน่อย
ปรับแป๊บนึง
เจอแล้ว
เฮ้ยเชี่ยแล้วกูต้องหนี
ในลาก้า
แล้วกูยังไม่น่าหาที่แอบเลยฮัลโหลเฮ้ยใจเย็นดิพี่ชาย
ลาก้าไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะล็อกให้นนนนนนปรับยังปรับยัง
ปรับแล้วกูมองรอบๆให้แล้วเนียนนะเชื่อกูดิ
แอบไม่เนียนหรอกไอ้เหี้ยมึงดูดิมึงดูคนหาดิอยู่ตรงแถวกูเต็มเลยเนี่ยมึงดูดิเห็นป่ะมึงเห็นนะ
ไอ้เหี้ยมันเยินมันยืนมันล้อมกูกูโดนล้อมไอ้เหี้ยกูโดนล้อม
โดนตายป่ะน่ะ
ไม่ตาย แม่งมาฆ่าคนต่อหน้ากูเลยอ่ะเหี้ยน่ากลัว เชี่ย
มันตีคนได้เลยรอสองรอเวลาสองนาทีเราจะได้ดาบมาไปได้ตีมึงได้
คือเราสวนเลยเหรอจังหวะนี้ผมจะสวน
ระดับเราโคตรเบา
ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยมันมองหน้ากูมันมันหนีมันไม่ตี เฮ้ยมันมองไอ้เชี่ยมันกูโดนลุมมันมากันเต็มเลยเหี้ยไอ้เหี้ยมันตีกู
เออโดนจุกเลย
กูตาย ใบไม้อ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูเห็นสันด้าเลย มันมีควายเป็นใหญ่ไม่รู้สปอนออกมาตรงหน้ากูเลย
นี่นึงกูต้องปรับเหมือนเดิมก่อน
จิตนนท์ยืนนิ่งอยู่แล้วหันซ้ายมาหันหน้าไปทางนั้นแล้ว
อุ้ย เอ้ยกูตีใครตายอ่ะอุ้ย โอ้
แล้วแม่งตีกูด้วยไงไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงเนี่ยตาที่เจอคนหาโง่ๆ
เอ้า ไอ้กูไม่บอกว่าคืออะไรแค่นั้นแหละเผื่อมึงได้
ไม่เราบอกกันได้
ไม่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 เดี๋ยวมึงตายแล้วมันจะมาฆ่ากูไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้หรอกกูเป็น
นยบ จะไม่บอก
กูยังบอกเลยว่ากูเป็นใบไม้
เรื่องเออกูก็บอกเหมือนกันเมื่อตายที่แล้วอ่ะกูก็บอกงั้นเออ
โม้เปล่า
โมโม
แต่ถ้าเป็นคนหาบอกกันได้เลย ห้ามโกหกด้วยบาป
โกโกหกยีราฟไม่บาปไม่เป็นไร
เฮ้ยบาปเด็ก
โอ้ยชี้อ่ะ
มึงกูไม่แอบหรอกรุ่นนี้ไอ้เหี้ยรุ่นนี้เขาไม่เล่นแอบกันนนดูกู มึงดูกูนะกูเป็นชั้นหนังสือนะ
เอ้ยอันนี้อันนี้มึงเหรอ
เออกูวิ่งเล่นอยู่เนี่ยวันนี้พวกกูมาแล้วบีโด
ไอ้สัตว์เอ้ยอย่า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 พากูตายเพื่อนอย่าพากูตายขอร้อง
มึงเป็นตัวอะไรอ่ะ
ชั้นหนังสือเนี่ยกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดินโชว์ เนี่ย
เนี่ยมึงเดินเล่นเลยคนหาเออมึงดูดิมันเออ
<laughs>
เนี่ยไอ้นี่โดนเหรอ
เออใช่
ไอ้กระโดดไอ้กระโดด
โดด
มันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมันไม่ได้กูด้วยมันเห็นกู
ไอ้เหี้ยยิ้มหายแล้วยิ้มหายแล้ววินไอ้เหี้ยมึงแอบ
เอ้ยโดนไอ้โดนมาดิโดนตามกูมา
มึงแอบมา
มึงรู้จุด มึงรู้จุดมันโดนมาดิโดนอยู่ไหน
ตรง
โดนอยู่นี่อะ
ไหนอยู่
ไอ้นี่โดนไหมเนี่ย
นี่นี่ เว้น
เล่นโดนโดนมึงอยู่เฉยๆแล้วมึงกระโดดดิ อันนี้มึงปะ
นี่ไงกูกูกระโดดอยู่เนี่ย เห็นชั้นหนังสือกระโดดปะ เฮ้ยใช่ใช่ใช่อยู่ตรงบันได หรือเอ้ยอิงตายแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ย เอ้ยดับไม้เชี่ย เฮ้ยเหี้ยคนหาสองคนโอ้โหชิวดิ
ตึงตึงตึง
กูเชี่ย เชี่ยกูถือดาบไม้ได้ด้วยว่ะโคตรเนียน
มาลุมตีกูไอ้เหี้ยมันเออ
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะตอนแรกยังเยอะยังน้อยอยู่เลยทำไมยังเยอะแล้ววะ
เอ้ยกูฆ่าไปสองคนแล้วแล้วมันเป็นไง
คืออะไรวะเหี้ย เฮ้ย
ตึงตึง กูแบกกูแบก
ชิบหายละ
โอ้ดิพวก
เฮ้ยวินกูเจอหน้ามึงด้วยตะกี้
ใครเนี่ย
แหมไอ้ก็ มินเดินกลับมาเดินกลับมาที่เดิมเดินมาที่เดิมดิ
ไม่กลับไม่กลับกูเลี้ยงกูไล่กูไล่
ไม่
เราอยู่ห้องไหนวะไอ้เหี้ย ห้องนี้หรือเปล่า
ใครมันจะบอกล่ะครับ
ตีไม่หมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนวะมึงหายไปไหนเนี่ย ไม่มีมีคนเข้ามาห้องกู ว้า นี่กูบิดกูเป็นชั้นหนังสือบิดคมคมกูจุกกูจุกกูจุกกูแมว
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วมาดิ
กูบิดกูจุกไอ้เจ้าวินตีกูวินตีกูว้าวกูจุกกูจุกว้าวว้าว
นี่ไง
ฟูฟูว้าว
กูจะฆ่ามึงไอ้สัตว์กูดักทางออกด้วย
ฟู ฟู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 ตาย
ไม่แย่